อ่ะตอนนี้เราขึ้นรถบัสมานะครับเราจะมีรถบัสคันหนึ่งนะ ทำเป็นรถบ้านอ่ะมาดูกันครับ หน้าตาเป็นไงตินก็พามาเล่นไม่รู้เหมือนกัน เปลี่ยนสีคืออะไร โอ้ยเปลี่ยนสีรถเหรอไม่เอาฮะเสียตังค์ตอนนี้มีตังค์อยู่เท่าไหร่ มีดาวนะไม่มีตังค์ ประตูปฏิสัมพันธ์คืออะไรอ่ะโอ้เชียงเรือสวยเชียว วิ่ง วิ่งคืออะไรฮะ แล้วก็มีตังค์ตรงนี้
กินก็
บัตรสะสมอัตโนมัติ
กินเอา
กดนี้ได้ไหมอ๋อเก็บตังค์ตรงนี้เรามีตังค์อยู่แล้ว มีตังค์ยัง ตังค์ยังไม่พอแล้วตังค์อยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่นี่อันนี้คือตังค์นะดาวไม่ไม่ใช่สีเขียวก็เลยงง ดูข้างหลังก่อนนะครับนี่รถบัสนะฮะโอ้โหไม่มีหลังคา ยังไง ตังค์ไม่พอเหรอ อ๋อสีแดงนี่คือได้ งงกันไปฮะ มันไม่ใช่สีเขียวมันเป็นสีแดงก็เลยสับสนนิดนึงนะ มีที่นอนตรงนี้ด้วยโอ้โหไหนนอนนอนดิเอานั่ง โอ้นึกว่านอนนี่ภาพของแวนโก้เลยนะของแท้ติดรถ เอ่อประตูโอเค ได้ตังค์มาเพิ่มเพิ่มตังค์ไปหน่อยเราวิ่งไป เติมข้างหลังกันนิดนึงนะ อันนี้เกมพลอสหน้าต่างนะจ๊ะเอ้า ประตูโล่งอย่างเงี้ย ไม่ร่วงเหรอกระเบื้องหินอ่อน โอ้ มีกระเบื้องมีห้องน้ำไหนนะปลาเครื่องดื่มครับ โอ้ยสวยเชียว องค์เก้าอี้มาเหลือตังค์อยู่สี่พันห้า ทำไมก่อนดีประตูครับอันตรายอ้าว ประตูคนละอันอีกอืมเหลือตังค์อยู่นิดเดียวครับ
เพิ่มเพิ่มนะ
รถตินเหรออยู่หน้าตินไง รู้ว่าอะไรครับ
อันนี้ใครเล่น
เก้าพันสองอันไหนอะ
เกม
ใครอะ
กิน
ทำให้คน ลงไปจะวิ่งตามยังไงอะแล้วเราจะขึ้นรถยังไงอะ รถวิ่งโอ้โหรถ วิ่งได้ไหม ขึ้นไม่ได้ด้วย วิ่งตามรถนะ เฮ้ยรถหยุดก่อนเธอ โอ้โห วิ่งเร็วกว่ารถนะครับ เอาให้ขึ้นอ่ะใครขึ้นแล้วเราจะขึ้นไงอ่ะเออเราก็ต้องขึ้นรถทางนี้ข้างหน้าก่อน เก้าพัน นะตอนนี้มี เก้าพัน เกม plus พิน เก็บตังค์เร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะเก้าอี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะอ๋อเป็นเก้าอี้กินข้าวนี่พรม โอ้พรมลายเสือซะด้วยไหน เก้าอี้เพิ่มอ่ะสองตัวโหสองตัวสองพันห้าเลยนะ โคมไฟโมเดิร์น เอ้ยแต่สวยนะโคมไฟโมเดิร์น โซฟา modern นะฮะ โอ้ ก็โอเคนะ แต่นั่งแบบ นั่งไม่คุ้มอ่ะ ต้องนั่งแบบนั่งนอนด้วยอ่ะ โอ้โต๊ะกลาง เกะกะนะเนี่ยโต๊ะกลางอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะดูดิ มันมันเกินประตูนะ มันทำให้เดินลำบาก ไม่ควรไม่ควร
ตอนไหน
เนี่ยโต๊ะเนี้ย โต๊ะวางของกลาง เป็นไอแลนด์อ่ะ หมื่นห้านะ ตอนนี้มีตังค์หมื่นห้าแล้ว
พ่อ
ฟาร์มให้ตินคืออะไร ตินยังไม่ตินยังไม่เล่นเหรอ
เล่น
ไหนฟาร์มตรงไหน
อันเนี้ย
ฟาร์มได้ไงอ่ะ
ที่เขา
ใช่ไม่ได้ทางรหัสพ่อไม่ได้ อ๋อวันนั้นน่ะเหรอ อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
อะไรเนี่ย
ห้องน้ำ
ของโต๊ะกลางเนี่ยก็ทำ
สุดหรูมากเลยดูดิ ห้องน้ำสุดหรูฮะ
มันมี
ตังค์ไม่พอไปเอาตังค์ก่อน
บอกเลยมัน เกินห้า
เกินห้าชั้นเลยเหรอ มันจะหรูเกินไปแล้ว ไหนพืช โอ้ของวางเพียบเลย
ถ้าฉัน พ่อถ้าพ่อได้
นี่
ต้อง
เรารวยกันแล้วนะเนี่ยติน ดูดิ มานี่มานี่มานี่มีทองด้วย โอ้อย่างรวยครับ อะไรอะ
ไม่มีอยู่จริง
ทำความสะอาดได้ด้วย ทำไมรถสกปรกเลยยังไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่มีใคร
ได้ หรือมีแล้วเราไม่เห็น มีกาแฟตรงนี้กินด้วย เราต้องจ้างคนทำความสะอาดปะเนี่ย เก้าอี้อะไรอ่ะ อ๋อตัวสามพันหกเลยนะ โคตรแพงเลยอ่ะ
พ่อไป
ยังเลยครับ อีกนาน เก้าอี้นวมตอนนี้มีตังค์อยู่หมื่นหนึ่งพันนะ อะไรอ่ะ อ๋อภาพวิจิตรโอ้ภาพรถแข่ง สวยด้วยครับ แกนซิสโมนะ ห้องน้ำก่อน โอ้โห เป็นไง ชั้นวางของยังแบบอลังการงานสร้างมาก ขยะมาอีกแล้ว ไปครับวิ่งไปเก็บตังค์ครับ ตอนนี้มีตังค์อยู่หมื่นหนึ่ง อ่ะหมื่นหนึ่งไปอยู่ ครับลูก โอ้ไฟสวยครับ
ห้า
วัชพืชโต๊ะแก้ว รูปปั้น รูปปั้นไม่ไหว ครับผม อ่ะ โอเค ใครอยากจะมาลองเล่น มาลองเล่นกันได้นะครับ รถหรูหรา tycoon ใหญ่มากครับ รถบัสที่ใหญ่จริงดูดิ แล้วข้างบน ต่ออีกเท่าไหร่นะ กี่ชั้นนะ อีกห้าชั้นเลยเหรอ โอ้ ฟาร์มกันยาวๆครับ มาลองเล่นกันได้นะครับ เจ๋งแต่เกมหนึ่งได้ได้สี่สี่คนนะ แบบหนึ่ง ต้องรอเอ่อ ของฟรีมาเพิ่มนะ อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ กับอ่ารถบัสสุดหรูของเรานะครับ ถ่ายรูปก่อนไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี